ถามว่า เราอาบน้ำยูนุบแล้ว พออาบเสร็จ ยังมีออกอีกนิดหนึ่ง อ่า เขาถามว่าต้องอาบน้ำใหม่ อีกไหม ทวนคำถามอีกทีนะครับ เขาถามว่าเราอาบน้ำยูนุบเสร็จ แล้วก็ยังมีออกอีกนิดหนึ่ง อะไรที่ออกอีกก็คือน้ำอสุจิที่ค้างในลำกล้องนั่นแหละ อ่า ออกอีก เขาถามว่า ต้องอาบน้ำยูนุบใหม่อีกไหมครับ เข้าใจนะ อ่ากรณีอย่างนี้เป็นไปได้นะครับ
อืม
อ่าเป็นไปได้ อ่า ในหลักวิชาฟิกอุลามะบอกเหมือนจะทุกเล่มกิตาบเลย ถ้าออกอีกเห็นหลังจากอาบน้ำเสร็จเมื่อเห็นออกอีก วาญิบต้องอาบน้ำใหม่ วาญิบนะครับ ถ้าไม่อาบล่ะ ท่านละหมาดไม่ได้ อ่าเลยจำเป็นต้องอาบใหม่ แล้วจะทำยังไงจะแก้ปัญหายังไง อ่าก็เวลาท่านล้างนั่นแหละ อ่า ท่านรูดให้ดีลำกล้องให้มันออกให้หมด <laughs> อ่า ถ้าไม่แน่ใจว่าออกหมดก็หยุดสักพักก่อน ทำนู่นเดินนู่นเดินนี่สักพักหนึ่ง ให้ชัวร์ชัวร์เมื่อว่าหมดแล้ว นั่นต่อยก อ่าต่อยกหะดัส แต่ถ้ารีบรีบรูดก็ไม่ได้รูดอารีบอาปุบปับปุบปับปุบปับพออาบเสร็จ อ้าวยังมีอีก <laughs> อันนี้ต้องอาบใหม่นะครับ อ่า ผมก็เอ็นดูท่านนะผมก็อยากจะตอบไม่ต้องอาบนะแต่มันไม่มีในกิตาบ <laughs> ผมเลยจะตอบแบบนั้นไม่ได้ ในกิตาบว่าแบบว่าต้องอาบใหม่ผมก็ต้องตอบว่าอาบใหม่สิ อ่านั่นแหละเราเราก็เอ็นดูนะ
อย่างนี้
ไม่ใช่ไม่เอ็นดู
อย่างนี้โจ้เลย
อ่านั่นแหละนั่นแหละแต่เราไม่กล้าคิดช่อเลยฮุกมมายังก็ต้องอย่างนั้น เหมือนกันแหละกรณีชาวบ้านนะที่เป็นชาวชาวสวนยาง เขาตัดยางตอนกลางคืนน่ะ
อืม
อ่าแล้วทีนี้พอ อ่าตอนซุบฮ์เสร็จพอดี ทีนี้เขาก็รีบอาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำละหมาดเสร็จแล้วก็ละหมาด พอละหมาดเสร็จ
เห็นขี้ยาง
อ้าวขี้ยางยังติดอยู่ อ่านั่นแหละ
ครับ
ซึ่งกรณีอย่างนี้ก็มีคนเคยถามผม ผมก็เคยตอบมาแล้ว ไอเราก็สงสารเขานะ เราก็อยากจะตอบว่าไม่ต้องแล้วเพราะละหมาดแล้วแต่เราตอบไม่ได้ เพราะอุลามะว่า น้ำละหมาดก็ยังไม่ซอก แล้วเราจะตอบว่าอ่าไม่ต้องละหมาดแล้วได้ยังไงล่ะ ก็ต้องตอบว่าไม่ซอก เพราะในกีตาบว่าไม่ซอกเพราะยางนะมันคือใช้ยำหนาอุมะ มันคือชนิดหนึ่งสิ่งหนึ่งที่สกัดกั้นน้ำ อ่า เมื่อเป็นสิ่งสกัดกั้นน้ำน้ำละหมาดใช้ไม่ได้เมื่อน้ำละหมาดใช้ไม่ได้ละหมาดมันจะใช้ได้ยังไง อ่านั่นนั่นต้องระวังนะครับ
จ้าอะไรเนี่ยบอกขี้ขี้เล็บนะ
อ่า อ่า แต่ถ้าเป็นกรณีขี้เล็บพี่น้องฟังให้ดีนะขี้เล็บนะ ถ้ากรณีขี้เล็บถ้าหนาเติบไม่ได้ แต่ถ้าขี้เล็บบางๆอนุโลม อ่านั่นจำให้ดีนะ กรณีขี้เล็บ อนุโลมเฉพาะขี้เล็บบางๆถ้าหนาเติบไม่ได้ และ หนามล่ะอ่า เช่นเดียวกันหนามนะ พี่น้องฟังให้ดีนะหนาม บางทีเราถางหญ้าเราถอนหญ้าไปถูกหนามมายารามันก็ปักเข้าเนี่ยเข้าทีนี้ หนามเนี่ย อิหม่ามกอซาลีฟัตวาว่า ถ้าเป็นชาวไร่ชาวสวน ที่ทำงานแบบนั้นจะต้องเจอหนามเยอะๆคำพูดอิหม่ามกอซาลีอนุโลมสำหรับคนนั้น อ่า แต่อุลามะอื่นไม่ได้นะ อ่าอุลามะอื่นไม่ได้ถึงทำงานเกี่ยวกับ อ่าเกี่ยวกับสวนกับไร่อุลามะอื่นไม่อนุญาตนะแต่อิหม่ามกอซาลีฮุกมอนุโลมสำหรับเขา อ่า แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ชาวสวนไม่ใช่ชาวนาชาวไร่ นานๆสักทีถอนหญ้าข้างบ้าน นานๆสักทีเข้าสวน ไอ้นั้นวาญิบต้องถอนออกเด็ดขาดน้ำถ้าไม่ถอนออกน้ำละหมาดนั้นใช้ไม่ได้ อ่านั่นต้องระวังนะน้ำที่มันปักบนผิวหนังอังกอตะวุดุ แต่ถ้าน้ำมันปักแต่มันจมเข้าไปในเนื้อไอ้นั้น น้ำละหมาดมันไม่สกัดกั้น แต่ถ้ามันโผล่หัว ไอ้นั้นมันสกัดน้ำละหมาดเลยวาญิบต้องเอาออก โอ้ยเอาออกก็เจ๊งได้อะไรทนนะมันหาตายนะน้ำมันนิดเดียว <laughs> อ่า การเจ็บเรานิดหนึ่งตรงนั้น อัลลอฮ์ปลดบาปเราเท่าไหร่แล้ว นั่นไม่ใช่ธรรมดาไม่ใช่เจ็บธรรมดานะคนเราคนที่มีอีมานน่ะ พี่น้องจงภูมิใจถ้าพี่น้องเป็นคนอีมานต่ออัลลอฮ์ สิ่งที่บังเกิดกับท่าน จะดีหรือชั่ว ท่านมีอานิสงส์ในการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ เดินเดินสะดุดก้อนหิน อัลลอฮ์ลบบาปแล้วนะ อ่าไม่ใช่ธรรมดา แต่ท่านจะต้องเป็นคนที่รู้จักพระองค์นะ แต่ถ้าไม่มีอีมาน อ่า ไม้หล่นใส่หัว หายไปซีกหนึ่งอัลลอฮ์ก็ไม่อภัยอะไรให้ นั่นแหละอันนั้นอีมานนี่สำคัญนะครับพี่น้อง เลยเราคนมีอีมาน เดินสะดุดก้อนหินนิดหนึ่งอัลลอฮ์อภัยบาปแล้วจะมากน้อย แค่ไหนอัลลอฮ์อภัยนั้นอันนั้นมอบแล้วแต่อัลลอฮ์เลยนะ อ่าแต่อัลลอฮ์อภัยบาป อภัยบาปต่อเมื่อเรามีอีมานและเราก็ไม่ด่าก้อนหินนะอ่า คือพอสะดุดปั๊บเราก็เงียบเรารู้เลยว่านี่คือกอฎอของอัลลอฮ์อ่าเรายอมรับมัน อัลลอฮ์จะอภัยบาปของเรา อ่า ซึ่งเมื่อกี้ตอบชัดเจนแล้วว่าหลังอาบน้ำยูนุบ เสร็จสรรพเรียบร้อยยังเหลืออีกออกมานิดหนึ่งถามว่าต้องอาบน้ำใหม่อีกไหมตอบชัดเจนแล้วว่าต้องอาบใหม่นะครับ